กบเลี้ยงครับ เลี้ยงในกระชังครับ ไม่ต้องถ่ายน้ำครับ กระชังในสระนะครับ ขี้ออกมาปลาก็กินต่อครับ ได้สองชั้นครับหนึ่งกระชังครับ อันนี้ เลี้ยงไว้เยอะครับเป็นสิบกระชังครับนี่ก็ได้ประมาณสามเดือนนะครับ เมษาพฤษภามิถุนา หลังสงกรานต์นะครับ เอามาปล่อย น่าจะสองเดือนครึ่งได้ บูฟอกผสมกบนา บรรยากาศรอบข้างครับ บ้านๆครับ